เตรียมย้ายบ้านแล้ว วันนี้วันยุทธศาสตร์ครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปเช่ารถ บรรทุก แล้วก็เอาของขนขึ้นไป ซึ่ง ไม่ได้จ้างแรงงานเรากับ เราสองคนจะทำกันเองป่านกันแนตตี้นะ มาบอกลาระเบียงกันสักหน่อยครับ พื้นที่ตรงนี้เรียกว่าเป็นพื้นที่สร้างงานสร้างอาชีพกันเลยทีเดียวป่าน ใช้งานตรงนี้เยอะมากๆมากๆทุกๆวัน แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ ผลงานต่างๆ เกิดขึ้นตรงนี้เยอะมาก เป็นคนผูกพันกับสถานที่เหมือนกันนะ แต่ก็เมื่อมันมีวันลาจากอะป่านว่าความผูกพันนั้นมันเลย มีคุณค่านะ ก็ต้อง เอาล่ะ ขอบคุณพื้นที่เล็กๆตรงนี้มากๆนะครับ ตรงนี้คือที่ที่เรามาเช่ารถครับ จองมาเรียบร้อยแล้ว บริษัท U-Haul เป็นเจ้าแห่งการขนย้ายนู่นนี่นั่น แล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่าง มีรถ มีรถลาก มีกล่อง มีที่แพ็ค ครบวงจร มีสาขาหลากหลาย นี่ก็ใกล้บ้านดี ไป ของเราเช่าคันประมาณกลางๆครับ มันมีคันเล็กอันนั้น ของเราใหญ่กว่านี้ เหนื่อยไหม ตอนนี้เราขนไปได้เยอะแค่ไหนละ
น่าจะสัก1 ใน 3
โอ้ 30%แล้ว เหนื่อย โดยเฉพาะตู้อ่ะ พวกกล่อง
ก็ไม่เอาของออกมา
โอ้สู้ต่อ
กี่อัน กุญแจบ้านมีนะ เขาลืมของอ่ะเขาต้องไปเอา
โคตรเหนื่อย เกือบ3 ชั่วโมงได้ครับ ยังเหลืออีกนิดนึงของกระจุกกระจิกมันไปไม่ไหวแล้ว แล้วตอนขนน่ะป่านก็ถ่ายไม่ได้นะ เพราะว่าเราเช่ามาจำกัดนะครับ เขาคิดเป็นชั่วโมง แล้วเราก็เช่าได้แค่นี้ ถ้าเราจะเช่าเพิ่มเราต้องบอกเขาแต่แรก มันไม่สามารถแบบว่า เฮ้ย เราเช่า6 ชั่วโมง แล้วขนไปขนมา8 ชั่วโมง ขอจ่ายเพิ่มอีก2 ชั่วโมงไม่ได้นะ คือมันจะมีค่าปรับถ้าเราใช้เกินเวลาเขา ก็เลยต้องทำเวลา นะครับ ถึงแล้ว ลุย โล่งแล้ว เหลืออีกกระจุกกระจิกนิดหน่อยนะครับ ลาก่อน นี่เป็นคืนสุดท้ายของห้องนี้นะฮะ เราจะไปนอนบ้านใหม่แล้ว ค่าขนย้ายทั้งหมดเท่าไหร่ดี
72เหรอ
ประมาณ 70 เหรียญ
72เหรียญ
ค่ารถ ค่าประกันของรถ
แต่ไม่รวมค่ากล่องนะ
โอ้เฉพาะค่าบริการที่เราต้องบริการตัวเอง
ค่ากล่องค่าแพ็คทั้งหมดน่าจะสักเกือบ100เหรียญ
อ๋อ ไม่แต่แบบว่าอยากบันทึกเป็นค่ารถไว้ไง ก็คือ 70 เหรียญทั้งหมดนะ
ค่ารถก็ 70
ก็รวมค่าน้ำมัน ค่า
อ๋อประมาณ 80
วิ่งไปเท่าไหร่ประมาณ 80 ก็โอเค โอเค เหนื่อยมากเลย <laughs> แต่ก็ภูมิใจนะที่ได้ทำป่านก็รู้สึกว่ามัน เหมือนประสบความสำเร็จเล็กๆ ดูเหนื่อยๆหน่อย แต่เราก็ภูมิใจ แต่ถามว่าถ้าครั้งหน้ามีการย้ายอีกอ่ะ เราจะจ้างคน <laughs> เราทำเพื่อการเรียนรู้เฉยๆนะครับ อยากรู้ว่าเช่ามันยังไงยกมันเหนื่อยแค่ไหนอะไรเงี้ย ใช้เวลาไปทั้งหมดในการย้ายเกี่ยวที่ใช้รถยูฮอลรถบรรทุกนะ6 ชั่วโมงนะครับ เช่าไว้เท่านั้นทำเวลา แต่ถ้า เอาเข้าจริงป่ะว่าสัก8 ชั่วโมงกำลังดี แล้วเราแบบเราไม่ได้เราสองคนไงแล้วเนตตี้ด้วย ต้องขอบคุณเนตตี้นะ เป็นแบบไม่บ่นอะไรเลยช่วยยกช่วยอะไร แล้วความเดือดร้อนเนี้ยก็คือป่านนะเป็นคนสร้างไงใช่ป่ะเราอะอยากได้ห้องวาดรูปอยากได้พื้นที่ทำงาน เป็นเหตุให้ย้ายบ้านนะ <laughs> นี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายอะก่อนที่จะ แล้วก็ไม่ย้ายอีกแล้ว <laughs> ย้ายทีคือกลับไทยเลย แล้วถ้าเราจ้างคนย้ายอะตีว่าประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะสัก ก็เกิน500อ่ะ
เกิน500เหรียญเหรอโหก็เป็นหมื่นเลยเหรอ
400-500 เหรียญ อืม
โอ้แต่นั่นแหละนะครับถามว่าจริงๆอ่ะถ้าป่านแนะนำอ่ะเสียเป็นหมื่นก็โอเคกว่านะนี่มันเหนื่อยจริง
อืม
<laughs>